สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนบัญชีกันนะ วันนี้ยังอยู่ในบทของเรื่องของลูกหนี้ค่ะ ในเรื่องของการสิ้นสุดการเป็นลูกหนี้ ซึ่งการสิ้นสุดการเป็นลูกหนี้ค่ะ โดยปกติก็คือการที่ลูกหนี้กลับมาชำระเงินนะคะ แต่ในกรณีบางกรณีค่ะ ลูกหนี้เขาไม่ได้มาชำระเงิน เราก็จะมีการตัดลูกหนี้ออกจากบัญชี ก็คือตัดเป็นหนี้ศูนย์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ ในการตัดรายการของลูกหนี้การค้าออกเนี่ยค่ะ เราจะตัดได้สองกรณีนะคะ กรณีแรกก็คืออะไรคะ ลูกหนี้มาชำระนั่นเอง ถ้าลูกหนี้มาชำระค่ะ เราก็จะเดบิตเงินสดเครดิตอะไรคะ เครดิตลูกหนี้การค้านะคะ แต่กรณีที่ลูกหนี้อะค่ะ เขาขาดชำระ แล้วเราได้มีการติดตามทวงถามจนถึงที่สุดแล้ว แล้วลูกหนี้ก็มาชำระไม่ได้นะคะ เขาก็ไม่กลับมาชำระ เราก็จะตัดหนี้ออกจากเป็นหนี้ศูนย์ ก็เดบิตค่าเผื่อการด้อยค่าไป แล้วเครดิต เดบิตค่าเผื่อการด้อยค่า เครดิตลูกหนี้การค้าจำได้ไหม ครั้งก่อนเราตั้งค่าเผื่อโดยเดบิตขาดทุน เครดิตค่าเผื่อ อันนั้นเป็นประมาณการ ว่าลูกหนี้จะไม่มาชำระแค่คาดการแต่ลูกหนี้ยังไม่ถึงดิว ทีเนี้ยวันนั้นอะจากที่เราตั้งประมาณการเครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ไว้อะค่ะ พอวันนี้เราตัดลูกหนี้ออกไปแล้ว ตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์แล้ว เราก็ กลับรายการจากเครดิตให้มาเป็นเดบิตนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อหนี้ศูนย์คนที่เราเคยตัดบัญชีออกไปนะคะตัดออกจากบัญชีเขากลับมาชำระค่ะ วันนั้นคุณตัดแล้ว คุณตัดออกไปแล้วอะค่ะ โดยเดบิตค่าเผื่อการด้อยค่าเครดิตลูกหนี้แล้ว ฉันลูกหนี้การค้าคนนี้มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะในบัญชีของเรา ฉันเราต้องทำยังไงล่ะ เราก็ต้องตั้งลูกหนี้คนนี้ค่ะ กลับเข้ามาก่อนนะคะ ตั้งลูกหนี้การค้าท่านเนี้ยกลับเข้ามาก่อน โดยเดบิตอะไรนะ เราก็จะเดบิต อ่า ลูกหนี้ เครดิตค่าเผื่อไปค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ แล้วคุณค่อยรับชำระเงิน ก็คือเดบิตเงินสด แล้วคุณค่อยเครดิตลูกหนี้การค้าออกไป นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเรามาเจอกันที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ค่ะ บริษัทจามเนี่ยค่ะ เขามียอดยกมาในบัญชีดังนี้นะคะ ก็คือมีลูกหนี้การค้าเนี่ยค่ะ อยู่ที่ สองล้าน สองแสนสองหมื่น แล้วมีค่าเผื่อการด้อยค่าค่ะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย ต่อมาค่ะ ในระหว่างปีเขามีรายการค้าเกิดขึ้นดังนี้ค่ะ เขามีการขายสินค้าเป็นเงินเชื่ออีก สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน แล้วเขารับชำระหนี้ระหว่างปีอยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นเงินสด แล้วรับชำระหนี้เป็นตั๋วเงินรับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน นะคะ เขาให้ส่วนลดลูกค้าไป แปดพันหกร้อยห้าสิบ และมีสินค้ารับคืนและส่วนลดอีก หกพันเจ็ ร้อยห้าสิบ นอกจากนี้เขายังมีรายการค้า ที่เกี่ยวข้องกับลูกหนี้ดังนี้นะคะ เมื่อวันที่ห้าค่ะร้านกันเนี่ยค่ะเป็นลูกหนี้ที่จัดจำหน่ายเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้วค่ะเขากลับมาชำระที่ยอด ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ต่อมาค่ะกรกฎาคมวันที่ยี่สิบแปดค่ะร้านพัดเนี่ยค่ะเขาซื้อสินค้าของกิจการเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมเป็นเงินเชื่อจำนวน สามหมื่นแปดพัน บาทเขานำเงินมาชำระได้แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทส่วนที่เหลือเขาบอกเขาไม่สามารถชำระได้แล้วนะเนื่องจากกิจการเขาประสบปัญหาขาดทุนนะคะจนต้องปิดกิจการผู้จัดการของเราก็เลยอนุมัติว่าอ่ะงั้นตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปละกัน พอกรกันยาค่ะวันที่เก้าค่ะเขาได้รับชำระหนี้จากนายนิธิค่ะซึ่งได้ตัดจำหน่ายเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้วค่ะเมื่อปี สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ จำนวน หกพันหนึ่ง วันนี้กลับมาชำระแหละ นะคะธันวาค่ะเขาจัดจำหน่ายลูกหนี้รายย่อยค่ะที่ค้างชำระมานานแล้วนานมากๆนะคะอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะทีนี้ค่ะกิจการเขาบอกว่าเขาคาดว่าจะไม่มีการคืนสินค้านะไม่มีลูกหนี้คนไหนมาชำระภายใต้เงื่อนไขที่จะได้รับส่วนลดเงินสด สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ นะคะ โดยมีกิจการเนี่ยค่ะมีนโยบายประมาณการคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของอันของอะไรคะของยอดลูกหนี้คงเหลือปลายงวดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวเราไปดูการบันทึกบัญชีกันนะขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสองเป็นสองหน้าจอนะคะเพื่อจะได้แบบสะดวกในการที่เราเห็นโจทย์กัน นั่น โอเค โอเคค่ะ อ่ะรายการแรกนะคะเมื่อคุณมีการขายนะคะมีการขายเนี่ยนะคะในปีก่อนเนี่ยคุณขายอยู่ที่เท่าไหร่ สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ เราก็จะทำการบันทึกบัญชีลูกหนี้กับค่าเผื่อยกมาเราไม่บันทึกบัญชีนะคะเพราะเราเคยบันทึกบัญชีไปแล้วเนาะฉะนั้นวันนี้เราขายเป็นเงินเชื่อเราเดบิตอะไร เราขายเป็นเงินเชื่อฉะนั้นเรายังไม่ได้รับเงินฉะนั้นเราจะเดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ แล้วเครดิตอะไรคะเครดิตรายได้จากการขายค่ะ จากการขาย ที่จำนวนเงิน สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน ต่อมาค่ะระหว่างปีเขาบอกว่าไงคะเขาได้รับชำระเป็น เงินสด สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน มีการได้รับชำระเป็นตั๋วอีก เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน แล้วก็ให้ส่วนลดเงินสดไปที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบ ฉะนั้นคุณได้เงินสดมาคุณก็เดบิตเงินสด นะคะจำนวน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ต่อมาค่ะ คุณได้รับชำระเป็นตั๋วเงินรับ คุณก็เดบิตค่ะ ตั๋วเงินรับไปเลยค่ะ ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน แล้วคุณได้ให้ส่วนลดเงินสดก็คือส่วนลดจ่ายนั่นเอง ไอ้สองทับสิบนะคะ ที่เท่าไหร่ล่ะ แปดพันหกร้อยห้าสิบ ฉันคุณเครดิตลูกหนี้การค้าออกไปเลยค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ สองสี่แปดเก้า เจ็ดสี่สอง แปดหกห้าศูนย์ สามล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบค่ะ อ่ะ นะคะ เสร็จแล้วรายการนี้ แต่เขาบอกว่าเขามีสินค้ารับคืนอีกค่ะ ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฉันคุณเดบิตค่ะ สินค้ารับคืนค่ะ และส่วนลดค่ะ เครดิตลูกหนี้การค้าค่ะ จำนวนเงิน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ มกราเนี่ยเขาบอกว่าลูกหนี้ร้านในกันนะคะ ที่เขาเคยตัดเป็นหนี้ศูนย์กลับมาชำระ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ชั้นขั้นแรกคุณต้องทำอะไรก่อน คุณต้องตั้งลูกหนี้ในการกลับเข้ามาก่อนค่ะ คุณก็เดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ แล้วเครดิตอะไรคะ คุณก็เครดิตค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ ที่จำนวน ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ค่ะ อ่ะ แล้วคุณค่อยรับชำระเงินก็คือเดบิตเงินสดเก็บเข้ามา เครดิตลูกหนี้การค้าออกไปนะคะ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ต่อมาค่ะ กรกฎาคมวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เขาบอกว่าในพัดเนี่ยค่ะ มาร้านพัดเนี่ยเขามาชำระหนี้นะคะ ที่ซื้อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สามหมื่นแปดพัน เนี่ย แต่เขามาชำระได้แค่ หมื่นแปดพัน ฉะนั้นคุณก็จะได้รับเงินสดแค่ หมื่นแปดพัน บาทค่ะ คุณก็เดบิต หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเป็นเงินสดตามจำนวนเงินที่คุณได้รับ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ชำระไม่ได้แล้วนะ คุณลดยอดลูกหนี้การค้าออกไปก่อนค่ะ ทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน ผู้จัดการบอกว่าอนุมัติการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ คุณก็เดบิตค่าเผื่อค่ะ การด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเอง ถูกไหมคะ เออ สองหมื่น สิเนาะ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น นะคะ สองหมื่น ต่อมาค่ะ วันที่ เก้า ค่ะ เขาได้รับชำระหนี้จากนายนิธิซึ่งตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปค่ะ หกพันหนึ่ง ฉะนั้นคุณก็ต้องตั้งลูกหนี้กลับเข้ามาก่อน โดยเดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ เครดิตค่าเผื่อค่ะ การด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ ที่ หกพันหนึ่งร้อย แล้วเป็นไงคะ คุณค่อยรับชำระเงินนะคะ โดยการเดบิตเงินสด แล้วเครดิตลูกหนี้การค้าออกไปค่ะ ที่ หกพันหนึ่งร้อย ค่ะ ตามจำนวนเงินที่เขามาชำระค่ะ รายการนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ธันวาสามสิบเอ็ดค่ะ เขาตัดจำหน่ายลูกหนี้รายย่อยที่ค้างชำระมานาน เวลาเราตัดลูกหนี้รายย่อยที่ค้างชำระมานานตัดเป็นหนี้ศูนย์ บันทึกยังไงคะ เราก็ต้องเดบิตอะไร เดบิตค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ถูกไหมคะ เครดิตอะไรคะ ตัดลูกหนี้ออกไปนั่นเอง ลูกหนี้ก็จะลดลง สิน ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์ลดลดทางด้านเครดิตนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรคะ กิจการเนี่ยคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้นะคะ อีก สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดลูกหนี้การค้าคงเหลือปลายงวด คุณก็ต้องไปตั้ง คุณก็ต้องไปหามาก่อนว่ายอดลูกหนี้การค้าคงเหลือปลายงวดเป็นเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะทำด้วยการแยกประเภทไปนะคะ แยกประเภทมาเนาะ อ่ะ ก็ขอเปิดทีเขาลูกหนี้การค้ากับค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรามียอดลูกหนี้ยกมานะคะ มกราเนี่ยค่ะ วันที่หนึ่งเนี่ยค่ะ คุณมียอดยกมานะคะ ยอดยกมาของลูกหนี้เนี่ยค่ะ อยู่ที่ สองล้านสองแสนสองหมื่น คุณก็เอามาใส่ก่อนนะคะ แล้วค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้มันจะอยู่ทางด้านเครดิตถูกไหม เพราะค่าเผื่อเป็นคอนทราก็คือเป็นตัวลดนะคะ ฉะนั้นยอดยกมาของคุณเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านเดเครดิตนะคะ ด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ล่ะ สี่หมื่นสองพันสามร้อย นั่นเองนะคะ อ่ะ นี่คือยอดยกมานะคะ อ่ะ ยอดยกมานะคะ ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อย นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการแยกประเภทกัน อ่ะ เราจะแยกแค่ลูกหนี้การค้ากับค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้นะคะ จะลูกหนี้การค้าอยู่ฝั่งเดบิตนะคะ อยู่ฝั่งเดบิต อ่ะ นะคะ สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน ฉะนั้นชื่อบัญชีตรงกันข้ามคืออะไรคะ รายได้จากการขายค่ะ แต่เรายังคงบันทึกทางฝั่งเดบิตนะคะ จำนวนเงิน สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าเราแยกแค่ลูกหนี้เนาะ เราไม่ได้แยกทุกตัวนะคะ ทีนี้มียอดลูกหนี้การค้าอยู่ด้านเครดิต เราก็ไปใส่เครดิตค่ะ มกราถึงธันวาเนาะ แต่เนื่องจากว่าบัญชี ชื่อบัญชีมันมีหลายตัว เราก็ใช้คำว่าบัญชีต่างๆไปนะคะ ด้วยจำนวนเงิน สามล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ยังมีเครดิตอีกค่ะ อ่ะ ในเรื่องของสินค้ารับคืนนะคะ เราก็ใช้ชื่อบัญชีสินค้ารับคืนได้เลย เพราะว่าเขามีตัวเดียวเนาะ และส่วนลด เท่าไหร่ล่ะ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็ใส่ไปค่ะ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อมาค่ะ มีเดบิตค่ะ รายการต่อไปค่าลูกหนี้ค่ะ ลูกหนี้ อ่ะ นะคะ ค่าเผื่อค่ะ การด้อยค่า ชื่อบัญชีตรงข้ามนะคะ อ่ะ ขอใช้ตัวย่อเนาะ เพราะว่ามันเขียนไม่พอนะคะ ก็คือ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ อ่ะ เสร็จแล้วทางฝั่งเดบิต แต่เนื่องจากว่าครั้งนี้มันมีฝั่งเครดิตเป็นค่าเผื่อ เราก็ไปฝั่งเครดิตค่ะ ฝั่งเครดิตของค่าเผื่อการด้อยค่านะคะ ไปแยกประเภทของค่าเผื่อการด้อยค่านะคะ ฝั่งเครดิตชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือลูกหนี้การค้าค่ะ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รายการนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้รายการต่อมาเขาเครดิตลูกหนี้ออกไปค่ะ อ่า วันที่มกราวันที่ห้าเนาะ อันนี้น่าจะผิดไหม อ่า อันนี้ต้องใส่มกราวันที่ห้านะคะ อ่ะ นะคะ เรารับชำระชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือเงินสด ด้วยจำนวนเงิน ห้าพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ อ่ะ ก็เสร็จแล้วรายการนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เขาเครดิตอะไรคะ เดบิต ค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ รายการวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ชื่อบัญชีตรงข้ามคือลูกหนี้การค้าค่ะ ก็ใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามนะคะ ด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่คะ สองหมื่น ค่ะ เรายังใช้จำนวนเงินของตัวเอง ใช้แค่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามนะคะ แล้วเป็นยังไงคะ มีเครดิตลูกหนี้การค้าด้วย คุณก็ไปใส่ที่เครดิตค่ะ ฝั่งเครดิตนะคะ แต่อันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าบัญชีต่างตรงกันข้ามเนี่ยค่ะ มันจะบอกอยู่เนาะ นะคะ มันจะบอกอยู่ว่ามันเป็นอะไรนะคะ คุณเครดิตลูกหนี้การค้าออกไปนะคะ มันเป็นบัญชีต่างๆเนาะ เพราะมันมีสองตัวนะคะ กรกฎาวันที่ ยี่สิบแปด คุณก็ใช้บัญชีต่างๆนะคะ บัญชีต่างๆ ลูกหนี้คุณลดเท่าไหร่ล่ะ สามหมื่นแปดพัน นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คุณเดบิตอะไรคะ วันที่ เก้า กันยา คุณเดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ คุณก็ไปฝั่งลูกหนี้ ไปบัญชีแยกประเภทนะคะ ฝั่งเดบิตเนาะ กันยาวันที่ เก้า นะคะ ชื่อบัญชี เอ่อ ฝั่งตรงกันข้ามก็คือค่าเผื่อนะคะ ค่าเผื่อการด้อยค่าจำนวน หกพันหนึ่ง ตั้งลูกหนี้กลับเข้ามาก่อนนะคะ แล้วคุณเครดิตไปค่ะ ไปที่บัญชีแยกประเภทค่าเผื่อค่ะ คุณก็กันยาวันที่ห้า วันที่เก้านะคะ ชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือลูกหนี้การค้าจำนวน หกพันหนึ่งร้อย บาท อ่ะ ฉันคุณเสร็จแล้วนะคะ รายการนี้ อ่ะ รายการต่อมาเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้ เราแยกประเภทแค่ลูกหนี้ ฉันเราก็ไปแยกประเภทที่ลูกหนี้อยู่ฝั่งเครดิต เราก็ใช้ฝั่งเครดิตนะคะ กันยาวันที่เก้าค่ะ อ่ะ ชื่อบัญชีอะไรล่ะ ตรงกันข้ามก็คือเงินสด คุณก็ใส่ค่ะ เงินสดค่ะ ด้วยจำนวนเงิน หกพันหนึ่งร้อย ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณมีตัดค่าเผื่อ ตัดหนี้ศูนย์ออกไป คุณเดบิตค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ คุณก็มาแยกประเภทค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ฝั่งเดบิตค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ใช้ชื่อบัญชีตรงกันข้ามค่ะ คือลูกหนี้การค้าค่ะ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ แล้วคุณเครดิตอะไร ลูกหนี้ คุณก็ไปแยกประเภทลูกหนี้การค้าแต่อยู่ฝั่งเครดิตนะคะ ธันวาค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณก็ชื่อบัญชีตรงข้ามคืออะไรคะ ค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ทีนี้คุณก็จะรวมตัวเลขนะคะ คุณก็จะกดรวมตัวเลขกัน ฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้การค้าค่ะ ฝั่งเดบิตจะได้เท่ากับ ห้าล้านค่ะ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ ส่วนฝั่งเครดิตอะค่ะ มันจะได้ อ่ สามล้านนะคะอ่ะขอเขียนข้างล่างก่อนนะคะ ได้อยู่สามล้าน อ่ะสามล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ ซึ่ง ยอดทางด้านเดบิตคือเท่าไหร่ห้าล้าน เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบคุณก็ต้องเอามาลบกันนะคะเพื่อจะหาผลต่างว่ามันเป็นเท่าไหร่ฉะนั้นมันเท่ากับหนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็จะได้เป็นยอดยกไปนั่นคือยอดลูกหนี้คงเหลือ นะ นี่คือยอดลูกหนี้คงเหลือเรามียอดลูกหนี้อยู่ที่ห้าล้านเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ ตัดลูกหนี้ออกจากบัญชีเราไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการรับคืนสินค้าการรับชำระเงินหรือการตัดค่าเผื่อนะคะทั้งหมด สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ ฉะนั้นยอดลูกหนี้คงเหลือคุณจะเหลืออยู่ที่หนึ่งล้าน เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะสองฝั่งก็รวมตัวเลขจะเท่ากัน นะคะนี่คุณหายอดลูกหนี้คงเหลือได้แล้วนะคะทีนี้ยอดค่าเผื่อล่ะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณต้องไปดูก่อนว่าคุณจะตั้งค่าเผื่อที่เท่าไหร่นะคะคุณต้องหายอดค่าเผื่อก่อนนะคะ อ่ะฉะนั้นเนี่ยค่ะขั้นแรกให้คุณหายอดอ่ะค่าเผื่อก่อนนะคะค่าเผื่อเนี่ยตอนแรกคุณมีค่าเผื่ออยู่ที่เท่าไหร่ สี่หมื่นสองพันสามร้อย บวก ห้าพันสามร้อยสี่สิบ บวก หกพันหนึ่ง ตอนแรกนะคะมียอดค่าเผื่ออยู่ที่ ห้าหมื่น สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะ แต่ทีนี้นะคะยอดค่าเผื่อของคุณคงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ใช้ไปแล้ว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะชั้นยอดค่าเผื่อคุณจะคงเหลือเท่าไหร่ล่ะ ก็ไปลบ ห้าสามเจ็ดสี่ศูนย์ ฉะนั้นคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ นะคะอ่ะคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปคิดกันก่อนชั้นลูกหนี้การค้าณวันสิ้นปีคือเท่าไหร่หนึ่งล้านถูกไหมคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะคะก็คือตัวนี้ นะคะคือตัวนี้นะคะแล้วเขาบอกเขาประมาณการกี่เปอร์เซ็นต์คะ สองเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอามาคูณค่ะคุณก็เอา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะชั้นค่าเผื่อที่คุณต้องการณวันสิ้นปีนี้ก็คือ สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง แต่ตอนนี้คุณมีค่าเผื่อคงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเราคิดไว้แล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ นะคะ นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ คุณก็จะมาลบกันแล้วคุณจะตั้งค่าเผื่อปีนี้เท่าไหร่ล่ะตั้งเพิ่มที่ สองหนึ่ง สามแปดสอง อ่ะนะคะคุณจะตั้งค่าเผื่อที่ สองหนึ่งสามแปดสอง นะคะฉะนั้นเนี่ยพอคุณรู้แล้วว่าคุณต้องตั้ง สองหนึ่งสามแปดสอง คุณเดบิตอะไรเดบิต ขาดทุนค่ะ จากการด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ค่ะ เครดิตค่าเผื่อค่ะ การด้อยค่าของลูกหนี้ค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ฉันคุณเอาบัญชีตัวนี้มาแยกประเภทต่อค่าเผื่อใช่ไหมคะอ่ะค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้เนี่ยสองหนึ่งสามแปดสองชื่อบัญชีตรงกันข้ามของคุณคือขาดทุนจากการด้อยค่า อ่ะสองหนึ่งสามแปดสองอ่ะเดี๋ยวเรามารวมตัวเลขกันใหม่นะ อันนี้ขอยกมาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันเป็นเท่าไหร่ล่ะนะคะสี่สองสามศูนย์ห้าสามสี่ศูนย์หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสองหนึ่งสามแปดสอง นะคะ คุณก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะฝั่งนี้ล่ะนะคะคุณมีอยู่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนาะ อ่ะฝั่งเครดิตอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใช้ไปแล้ว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ คุณจะต้องได้ เจ็ดห้าหนึ่งสองสอง ตรงนี้นะคะชั้นยอดเป็นเท่าไหร่ล่ะ อ่ะ ก็จะยอดยกไปอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง นั่นเอง ถ้าคุณสังเกตนะคะยอดยกไปเนี่ยค่ะ อ่า สามหมื่นห้าพันยี่สิบสอง เนี่ยค่ะ สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมันจะต้องเท่ากับอะไรคะ มันจะต้องเท่ากับยอดที่เขาต้องการค่าเผื่อตอนสิ้นงวด นะคะตัวนี้มันจะเท่ากัน อ่ามันจะเท่ากันนะ อ่ะตัวนี้นะคะเวลาเราแยกประเภทนะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็จบเรื่องของการสิ้นสุดการเป็นลูกหนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตั๋วเงินรับก่อนแล้วก็จะเป็นการขาย เอาลูกหนี้นะคะหรือเอาตั๋วเงินรับเนี่ยไปขายรถกับธนาคารนะคะเดี๋ยวขอทำเป็นครั้งเดียวเลยนะคะสำหรับการขายตั๋วหรือขายลูกหนี้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าขอขึ้นเป็นเรื่องของตั๋วเงินรับก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครนะคะก็ตามที่สนใจในเรื่องของลูกหนี้การค้านะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็จบคลิปแก่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ